FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธ์เหนือโลก ตอนที่ 1076 เอาละต้องรีบแล้วสิ หยางไค ทำการวิ่งผ่านเทือกเขาด้วยความรวดเร็ว แต่ว่า เขาก็ต้องพบเจอกับเหล่าสัตว์อสูรที่ดักรอเขาอยู่ หา ดูสิว่าที่นี่นะมันมีอะไร เจ้าพวกนี้มัน ทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้เนี่ย สัตว์อสูรขั้นที่6และก็ขั้นที่7ดูเหมือนว่าช่องว่างระหว่างเทือกเขานั้นจะน่ากลัวกว่าที่คิดนะ เหล่าสัตว์อสูรนั้นทำการเข้าโจมตีหยางไคจากทุกทิศทุกทาง บ้าเอ้ยพวกมันมีมากเกินไป นี่มันอย่างกับเป็นฝูงแมลงเลย หยางไคนั้นกำจัดสัตว์อสูรไปอย่างมากมาย แม้ว่าพวกมันจะลดจำนวนไปบ้าง แต่ทว่า พวกมันกลับมีพวกเข้ามาเพิ่ม มากยิ่งขึ้นไปอีก เจ้าสัตว์อสูรพวกนี้มัน ไม่รู้จักกลัวตายเลยหรือไง เอาสิ เข้ามาเลย หากจำนวนมากมายเช่นนี้ลูกแก้วธาตุอัคคีคงจะได้เยอะมากพอควรแล้วนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ข้าจะจัดการพวกแกให้หมดซะเดี๋ยวนี้นี่แหละ เฮ้ย ฮ่า ตายไปซะตายไปซะ หา นี่มันไม่มีลูกแก้วธาตุอัคคีเลยอย่างนั้นเหรอ ทางที่พวกมันนั้นเป็นถึงสัตว์อสูรธาตุไฟในขั้นที่7เนี่ยนะ แย่กว่าพวกสัตว์อสูรธาตุไฟขั้นที่5ด้านนอกซะอีกนะ แบบนี้มันเสียเวลายิ่งนักเลย แต่ถ้าไม่ฆ่าแล้วก็คงจะไม่สามารถออกไปจากตรงนี้ได้นะ เจ้านี่มันเป็นจ่าฝูงอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างอยู่ที่หัวของมันนะ เข้ามาสิ ข้าไม่ได้อยากมาเสียเวลาตรงนี้นะเฟ้ย ตอนที่ 1077 รับไปหอกอัคคี หา มันหลบได้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าสัตว์อสูรตนนี้มันจะมีความคิดเป็นของตนเองนะ แต่ว่าแกนะก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะ เกสึกะเทนโช หา ขนาดสัตว์อสูรในขั้นที่ 8 อย่างไรซึ่งลูกแก้วธาตุอัคคีอย่างนั้นหรือ โถ่เว้ย เอาล่ะ จะมามัวเสียเวลาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ จัดการมันซะ มังกรดำของข้า เนื่องจากพวกมันนั้นไร้ซึ่งลูกแก้วธาตุอัคคี ข้านั้นไม่ควรเสียเวลากับพวกมันนะ เพื่อให้พวกมันนั้นไร้ซึ่งหนทางในการจู่โจมกลับ ข้าจะต้องจัดการมันจากด้านบน จงออกมา ภาพขุนเขาร้อยยอด ภาพขุนเขาร้อยยอด โจมตี <laughs> ภาพขุนเขาร้อยยอดนี้มีประโยชน์ไม่น้อยเลย อย่างน้อยก็ คงใช้เวลาน้อยกว่ากระบี่จิตวิญญาณสวรรค์และก็หอกผลาญสวรรค์น่ะ ในขณะเดียวกัน รอก่อนนะ เสี่ยหยงนี่เจ้าจ้องอะไรของเจ้านะรีบไปได้แล้วสิ คุณชายรอก่อนครับ หุบเขาข้างหน้านี่นะ มันแปลกประหลาดยิ่งนักเลย พวกเจ้านะก็เข้าไปตรวจสอบซะสิ นี่พวกเจ้า จะกังวลเกินไปไหมเนี่ยฮะ ระหว่างทางก็ไม่เห็นว่าจะพบเจอกับอันตรายใดๆเลยนี่ หากมีสัตว์อสูรธาตุไฟออกมาก็สามารถจัดการได้โดยง่ายไม่ใช่หรือไง ที่ข้าคิดนะ ข่าวลือพวกนั้นนะมันก็เป็นเพียงแค่ ของหลอกเด็กชัดๆ พวกเรานะมุ่งไปข้างหน้าอย่างตรงไปตรงมาดีกว่า เฮ้ย ปวดหัวกับไอ้คุณชายบ้านี่ซะจริงนะ นั่นนะสิ ข้านี่ไม่อยากพูดกับมันเลย คุณชายผู้นี้เคยชินกับความสบายมามาก เลยไม่รู้ว่าความน่ากลัวในโลกภายนอกนั้นมันเป็นยังไงสินะ นี่มันเป็นสถานที่ต้องห้ามแห่งดาวอนันตการเชียวนะ มันไม่ควรจะเป็นเช่นนี้อยู่แล้วสิ คุณชาย ที่นี่นะคือรอบนอกของทะเลทรายลาวาไฟนะ แม้ว่าพวกเราจะโชคดีจริงๆก็เถอะ หากเกิดอะไรขึ้นกับเขา มีหวังกลับไปก็คงได้แค่นอนรอความตายเท่านั้นนะ หากเป็นสัตว์อสูรขั้นที่ห้าคุณชายเองก็น่าจะสามารถจัดการมันได้ง่ายๆนี่
เฮ้อ มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิ นั่นนะมันของกล้วย
แต่ว่านะคุณชาย ยังไงพวกเราก็ต้องระวังเอาไว้ ที่แห่งนี้นะยังมีสัตว์อสูรที่สูงส่งมากกว่าขั้นห้าอยู่ด้วยนะ และถ้าหากว่าพวกเราเจอกับสัตว์อสูรในขั้นที่7หรือว่าขั้นที่8แล้วก็
เสียเหยิน เจ้าจะดูถูกข้าเกินไปหรือเปล่า ต่อให้เป็นขั้นที่9แล้วก็ ข้าก็สามารถสังหารมันได้ ข้านะเก่งกว่าที่เจ้าคิดนะ ข้าไม่กลัวที่จะเจอกับพวกมันเลยสักนิดเดียว ไม่เชื่อก็ลองให้ข้าได้เจอกับมันดูสิฮัเจ้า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  ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นกับตาตัวเองเลยว่าข้าน่ะเก่งแค่ไหน
นี่ข้าจะต้องมาปกป้องไอ้ปัญญาอ่อนแบบนี้อย่างนั้นหรือเนี่ย ตอนที่ 1078 ข้าก็ได้ยินมาบ้างนะ เรื่องความงี่เง่าของเสี่ยงหงเหวินนะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้ นี่นะมันยิ่งกว่าคนงี่เง่าเบาปัญญาซะอีกนะ <laughs> ครับคุณชายนี่สุดยอดมากเลยนะครับ
<laughs> ไม่ต้องกังวลไปหรอก หากพวกเจ้าช่วยเหลือข้าแก้แค้นได้สำเร็จแล้วก็ เมื่อกลับไปเจ้าจะได้รับผลประโยชน์ที่มากมหาศาลเลยล่ะ
ต้องขอบคุณคุณชายอย่างมากเลยนะครับ คุณชายนั้นมั่นใจได้เลย เขาหนีจากเนื้อมือของพวกเราไม่ได้แน่นอน หากไม่ใช่ว่าจะได้รับลูกแก้วเทวะ30,000 ดวงแล้วก็ ข้าคงไม่มาเป็นองครักษ์ให้กับเจ้าเด็กสันดานเสียนี่หรอก คนที่เขาต้องการแก้แค้นมีนามว่าหยางไค ไม่ได้แข็งแกร่งแต่ว่าเย่อหยิ่งเพราะมีบารมีของผู้อาวุโสเฉียน เฮ้ เชื่อก็โง่แล้วล่ะ ดูยังไงเจ้าเด็กนั่นนะมันก็แข็งแกร่งอย่างมาก
แต่ว่า เจ้าแน่ใจนะว่าเขานั้นมาทางนี้ ทำไมตามมาตั้งนานแต่ก็ไม่เจอเขาสักทีล่ะ
คุณชายโปรดวางใจ ไม่มีผู้ใดหลุดพ้นจากการสะกดรอยของข้าได้หรอก เพราะข้านั้นมีการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนราชันเทวะขั้นที่3เรื่องการสะกดรอยนะ ข้าโดดเด่นที่สุดในศิษย์ของตระกูลเซีย ข้าจึงมั่นใจที่จะรับงานนี้
แล้วทำไมพวกเรา ถึงยังไม่พบเขาสักทีล่ะ
เพราะว่าเขานั้นเข้าไปในภูเขาลูกนั้นยังไงล่ะ
เฮ้อจริงอย่างนั้นเหรอ
ไม่ผิดอย่างแน่นอน เขาดำรงอยู่ที่นี่มาแล้วไม่ต่ำกว่า1 วัน
แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะรีบตามไปฆ่าเขาเร็วสิ ไม่สิไม่สิ จะต้องจับเขาไว้ก่อน ให้มันตายเร็วเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีนะ ข้าจะต้องทรมานมันให้สาสมซะก่อน
คุณชายอย่าวู่วามไปครับ
ทำไมกันล่ะฮะ
หากเข้าไปภายในนั้นล่ะก็ มีแต่จะต้องตายสถานเดียว พวกเรานะไม่ต้องเข้าไปหรอก หากเข้าไปภายในนั้นจะต้องพบเจอกับความตายอย่างแน่นอน
ทำไมกันล่ะฮะ นี่เจ้ารู้ได้ยังไงนะ
ก่อนมาที่นี่ ประมุขนั้นได้บอกเรื่องทะเลทรายลาวาไฟกับข้ามาแล้ว ครั้งหนึ่งนะ ผู้อาวุโสของตระกูลเราก็เคยมายังที่แห่งนี้ แต่ว่าหลังจากเข้าไปภายในหุบเขาไม่ถึง2 การทูบ ก็มีเหล่าสัตว์อสูรมากมายโผล่ออกมานะ โชคดีที่ผู้อาวุโสนั้นได้หนีออกมาอย่างเงียบๆภายหลังเขาจึงได้รู้ว่าไม่มีผู้ใดรอดออกมาจากหุบเขานั้นเลย
แสดงว่าพวกเขานั้นตายที่หุบเขาทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ พวกเขาตายทั้งหมด และเมื่อผู้ที่มีนามว่าหยางไคนั้นเข้าไป แน่นอนว่าเขานั้นไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน พวกเรานั้นเคยได้รับภาพเขียนที่มีลักษณะเช่นนี้อยู่ ซึ่งนั่นก็คือสถานที่ที่ผู้อาวุโสนั้นเคยมาเมื่อครั้งนั้นอย่างแน่นอน
เฮ้อ น่าเสียดายยิ่งนักนะ ทำไมมาถึงตายง่ายเช่นนี้กัน ข้าอุตส่าห์จะจับมันไว้เพื่อทรมานแท้ๆนะ แล้วจะรู้ได้ไงล่ะฮะว่ามันตายไปแล้วนะ เหรอ นี่มันแผ่นดินไหวนี่ นั่นเป็นเพราะว่าเจ้านั่นอย่างนั้นเหรอ
น่าจะใช่นะขอรับ เพราะมีแค่เขาเท่านั้นที่เข้าไปภายในนั้นนะ
ดีดีดี สวรรค์เป็นใจแล้วสิ ข้าจะต้องไปดูว่ามันนั้นตายแล้วหรือยังนะ มิเช่นนั้นแล้วข้าคงออกไปอย่างสบายใจไม่ได้หรอก
ชิบหายแล้วไง หุบเขานี่นะเป็นดังสถานที่ต้องห้ามของที่นี่เลยนะขอรับ ข้าทั้งสองนั้นมีอาจปกป้องท่านได้คุณชายได้โปรดด้วยเถอะ ท่านนะล้ำค่ากับพวกข้ายิ่งนักนะ ถูกต้องแล้วล่ะขอรับ คุณชายได้โปรดไต่ตองดูไหมเถอะ
ที่พวกเขากล่าวมานั้นมันก็ถูกนะ ตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้ายังไม่เคยเจอคนเชกเช่นหยางใครมาก่อน มันทำให้ข้านั้นต้องอับอายเช่นนี้ ข้าไม่อาจที่จะยอมมันได้ แล้วถ้าหากว่ามองดูอยู่ห่างๆล่ะ
คือแต่ว่าคุณชาย
ในตอนนั้นน่ะ ผู้อาวุโสเองก็สามารถหนีกลับมาได้อย่างปลอดภัยนี่ หากพวกเจ้าไม่มั่นใจในตัวของข้า ข้าก็จะไปเองคนเดียว ลูกแก้วเทวะจำนวน 30,000 ดวงนั้นถือเป็นอันโมฆะ
แต่ว่า
เหรอ เจ้าคิดว่าไงล่ะฮะ ในตอนนี้นะพวกเจ้ายังไร้คุณสมบัติเข้าฝึกฝนหัดอเวจีใช่ไหมล่ะ ข้าจะเป็นคนสอนให้กับพวกเจ้าเอง หากพวกเจ้าพาข้าเข้าไป เจ้าก็จะได้ฝึกฝนมันอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงไปหรอก พวกเรานะเพียงแค่มองดูจากระยะไกลเท่านั้น เมื่อเห็นศพมันแล้ว พวกเราก็จะออกจากหุบเขานี้ในทันที
เจ้าว่าไงดี จะทำยังไงได้อีกล่ะ ก็ได้ครับ หากพบเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ข้าจะพาคุณชายออกไปในทันทีเลยนะ
เข้าใจแล้วนะ พวกเจ้านี่ช่างน่ารำคาญซะจริง
ตอนที่ 1079
เร็วสิรีบเข้าไป เห็นมาหรือยังนะฮะ รีบเดินต่อไปเร็วๆเข้าสิ
คือคุณชาย แสงข้างหน้านั้นมันอะไรกันนะครับ
โอ้โห นั่นน่ะมันช่างน่าขนลุกซะจริงนะ เฮ้อ นั่นมัน อสูรธาตุไฟกำลังโอบล้อมหยางไคอยู่นี่
นี่เขาสามารถจัดการพวกมันในจำนวนมากได้โดยการตวัดนิ้วอย่างนั้นเหรอ อสูรจำนวนมากมายเช่นนั้นมันน่ากลัวอย่างมากเลยนะ มีสัตว์อสูรจำนวนมากมายขนาดนั้นแต่กลับไม่สามารถทำอะไรอย่างใครได้เลย คุณชายซ่อนตัวก่อนเร็ว หากซ่อนตัวโดยสมบัติชิ้นนี้แล้วก็ เขาจะไม่สามารถตรวจจับลมหายใจของพวกเราได้ สัตว์อสูรจำนวนมากมายขนาดนั้นหากเป็นข้าคงตายไปนานแล้วล่ะ แต่หยางไคสามารถสังหารพวกมันได้ไม่หยุดหย่อนเลย เขามีปราณเทวะอยู่มากเพียงใดกันนะ
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ทำไมมันถึงยังไม่ตายสักทีเนี่ย
ช่างเป็นวิธีการที่น่าทึ่งอย่างมากเลย
ข้าไม่อยากรอแล้วจัดการมันเลยได้ไหมเนี่ย
ความสามารถของเขาเกินกว่าที่ข้าจะจินตนาการไว้เลยนะเนี่ย ความสามารถของข้าไม่เพียงพอที่จะจัดการเขาได้หรอก เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ หากพวกเราเข้าไปเกรงว่าจะตกเป็นเป้าหมาย แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะไม่สามารถหนีไปจากที่นี่ได้นะ
แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงต่อล่ะฮะ
เขาน่ะทำเช่นนี้ไปได้อีกไม่นานหรอก อีกไม่นานเขาก็คงหมดแรงแล้ว และเมื่อถึงตอนนั้น ไม่เพียงแต่พวกเราจะได้แก้แค้น แต่ยังได้ทำให้เขานั้นรู้สึกถึงการหนีตายอีกด้วยนะ
ดีแบบนั้นแหละที่ข้าต้องการ
นี่เขางี่เง่าปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ หลอกง่ายชะมัดเลย ให้ตายสิ ไม่หมดสักทีนะ ผ่านไปทั้งวันแล้ว ยังไม่ได้รับอะไรตอบแทนมาเลยแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าจะใช้ภาพขุนเขาร้อยยอด แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการพวกมันได้อย่างสมบูรณ์ ข้ารู้สึกได้ถึงบางอย่าง เหมือนว่าพวกมันนั้นจะมาจากทางนั้น บางทีที่นั่นนะอาจจะเป็นต้นกำเนิดของเหล่าสัตว์อสูรพวกนี้ก็เป็นได้นะ พอทะเลทรายลาวาไฟระงับปาจิตสัมผัสของข้า ข้าจึงสามารถตรวจสอบได้แค่ทีละนิดเท่านั้น ต้องมากกว่านี้ ต้องส่งไปมากกว่านี้ หอ เจอแล้วล่ะ นั่นคือต้นกำเนิดของสัตว์อสูรธาตุไฟเหล่านี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> มาลองดูอีกทีก็แล้วกันนะ เบิกทางซะ ข้าเบื่อที่จะเล่นกับพวกเจ้าแล้วนะ อย่ามาขวางทางข้านะเว้ย ยิ่งเข้าใกล้มัน สัตว์อสูรเหล่านี้ก็แข็งแกร่งมากขึ้น นั่นไง ตรงนั้นสินะ เฮ้ยย่า อะฮะ เวแล้วไง ทำไมพวกมันทั้งหมดถึงได้ตามไล่ล่าข้าเช่นนี้ล่ะเนี่ย ตอนที่ 1080 เอ๊ะเฮ้ นี่เขาลงไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
นั่นมันกำลังทำอะไรของมันกันนะ
ข้าก็ไม่รู้เช่นกันนะ แต่หากไม่กลับขึ้นมาก็เท่ากับว่าตายแล้วอย่างแน่นอน ข้าว่าพวกเราควรไปหลบซ่อนตรงนั้นดีกว่านะ เพื่อทำการลอบโจมตีเขาเมื่อเขากลับมานะ
ได้ ตรงนั้นน่าจะดีนะ อย่าให้ถูกพวกสัตว์อสูรธาตุไฟจับได้ก็พอแล้ว
จู่ๆก็เกิดรอยแยกขึ้นแล้วเขาก็ลงไปแล้วอย่างนั้นหรือ ความลับอะไรกันที่ซ่อนอยู่ด้านล่างนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดสัตว์อสูรมากมายขนาดนี้อย่างนั้นเหรอ มันจะดีมากเลยนะหากได้รับลูกแก้วธาตุอัคคีกลับคืนมานะ แต่หากไร้ซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ มันก็เท่ากับว่าข้านั้นสูญเสียพลังเปล่า แสงตรงนั้นคือที่มาของสัตว์อสูรเหล่านี้สินะ เอาละเข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ นี่มันสัตว์อสูรขั้นที่9นี่ เป็นแค่งูเหลือมแต่คิดจะมาสู้กับมังกรของข้าอย่างนั้นหรือ จงออกมาเจ้ามังกรดำ เฮ้ นี่มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ ต่อให้เป็นมังกรของข้า ก็คงจัดการพวกมันพร้อมกันไม่ได้นะ นั่นมัน โห ใหญ่ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แถมมันยังสมบูรณ์ยิ่งนัก ลูกแก้วธาตุอัคคีที่ผ่านมา ราวกับว่าเป็นเศษของมันเท่านั้นนะ <laughs> แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะ ก่อนที่มันจะก่อกำเนิดสัตว์อสูรขั้นที่9ขึ้นมาอีก ข้าจะต้องรีบเก็บมันขึ้นมาก่อนนะ อ้าว สัตว์อสูรขั้นที่9หายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ทางที่มันไม่สามารถฆ่าได้อย่างง่ายๆแท้ๆนะ แต่ตอนนี้มันกลับหายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แท้จริงแล้วสาเหตุของสัตว์อสูรธาตุไฟจำนวนมากมายมหาศาล มาจากเจ้าสิ่งนี้สินะ เพราะการดูดซับมันเข้าไปในแหวนมิติ ต้นกำเนิดของมันจึงได้หายไปนะ โชคดีที่ไม่เสียเวลาฆ่ามัน หลังจากนี้ข้าคงได้พักผ่อนบ้างแล้วสินะ หายเกือบตายแล้วสิ หุบเขานี้เองก็ลึกอย่างมากเลย บินไม่ได้นี้มันก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะ อ้อย ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงสักทีนะ ใช้เวลาไปตั้งนาน หลังจากนี้คงจะต้องเดินทางต่อแล้วสินะเนี่ย หืม ความรู้สึกนี่มันคืออะไรกันนะ ฮะ ลูกศรเกาทันอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยหลบไม่ทันแล้วสิ
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ